Sometimes I felt weak, I can't move my feet, but now I run miles away. Sometimes I couldn't breathe so effortlessly. You left me with nothing.
เป็นไงบ้าง
My bones, the power of my melody. Took it to And you took my bones to say that I'm better off running miles away.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็กำลังจะไปแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับ
ไปที่ไหนครับ
สระบุรีมวกเหล็กนี่เอง
ซึ่งนั่นก็คือ
จี๊ปแคมป์ เราออกเดินทางกันวันอาทิตย์นะครับ ตะกี้ก่อนออกผมโทรสอบถามทางร้านแล้วนะ
ว่า
มีน้ำไหมครับพี่
เขาบอกว่า
มี ผมก็เลยบอกไปว่างั้นขอ2 ขวด มีหญ้าไหมครับพี่
แล้วเขาบอกว่า
ไม่มี มีแต่ปู เดี๋ยวยังไงเราไปพบกับการรีวิวเส้นทางกันเลยนะครับ ไปกันเลย
การเดินทางจากกรุงเทพใช้ระยะทางประมาณ 140 กิโลเมตร โดยมาทางถนนพหลโยธิน แล้วเข้าสู่ถนนมิตรภาพ ขับไปสัก 35 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่เส้น 2224 ขับตรงไปเรื่อยๆ ผ่านปตท. ผ่านแยกไฟแดง ตรงไปอีกหน่อย ตรงช่วงทางโค้งจะเห็นป้ายจี๊ปแคมป์ขนาดใหญ่ แล้วมีลูกศรเล็กๆ บอกว่ารถกระบะเลี้ยวขวา รถเก๋งเลี้ยวซ้าย ที่ต้องแยกทางไปตามชนิดรถ เพราะจะมีทางลุยน้ำด้วยค่ะ ถ้าเป็นรถกระบะหรือรถยกสูง เลี้ยวขวาไปได้สบายเลยแป๊บเดียวถึง แต่ถ้าเป็นรถเก๋งหรือรถโหลดต่ำ แนะนำให้เลี้ยวซ้าย อ้อมไปหน่อยอาจจะเจอทางลูกรังบ้าง แต่ไม่ต้องลุยน้ำแน่นอนค่ะ ขับตรงไปตามทางอีกไม่ไกล จะเจอป้ายจี๊ปแคมป์เล็กๆอยู่ทางขวา เลี้ยวขวามาเลยค่ะ ขับตรงมาตามทางสักประมาณ 1 กิโล ทางระหว่างนี้จะเป็นทางลูกรังและทางค่อนข้างแคบหน่อยนะคะ แต่ไม่มีหลุมใหญ่ขับมาได้สบายๆเลยค่ะ ขับมาเรื่อยๆจนเจอรั้วขาว ให้ขับเข้ามาในรั้วเลย เข้ามาก็จะมีทางแยก2ทาง ไปทางไหนก็ได้นะคะ จะพาเราไปที่จุดลงทะเบียนได้เหมือนกัน แต่แพรเลือกไปทางตรงนะคะ พื้นที่เขากว้างใหญ่มากๆเลย เข้ามาสิ่งที่เราจะเจอก่อนก็คือห้องน้ำซึ่งจะอยู่ทางขวา ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องน้ำจุดที่1หรือห้องน้ำต้นลาน ล้อมรั้วไผ่อย่างดี เป็นห้องน้ำแยกชายหญิง โดยห้องน้ำชายจะมีทั้งหมด6ห้อง เป็นห้องส้วม3ห้อง ห้องรวม2ห้อง ห้องอาบน้ำ1ห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ และก็มีโถปัสสาวะให้ถึง8โถเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำหญิงจะมี7ห้อง เป็นห้องส้วม4ห้อง ห้องรวม2ห้อง ห้องอาบน้ำ1ห้อง โดยจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้2ห้องด้วยค่ะ ออกจากห้องน้ำมาแล้วมาตามทางต่อ จะเจอทางแยก2ทาง ทางเลี้ยวขวาจะเป็นจุดลงทะเบียน บ้านพัก ลานกางเต็นท์ที่เป็นลานสนามหญ้าริมน้ำ ทางลงเล่นน้ำ และก็ห้องน้ำจุดที่2ค่ะ ส่วนแยกทางซ้ายจะเป็นทางไปลานกางเต็นท์ที่เป็นลานดินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางซ้ายกันก่อนค่ะ ลานดินตรงนี้จะมีโซนติดลำธารเหมือนกัน แต่จะค่อนข้างไกลห้องน้ำหน่อย แพรลองจับระยะทางการเดินจากโซนนี้ไปห้องน้ำจุดแรก ใช้ระยะทางประมาณ 120 เมตรค่ะ ถ้ากางเต็นท์ติดลำธารจะค่อนข้างไกลจุดต่อไฟ อาจจะต้องพ่วงสายยาวหน่อย แต่ถ้ากางโซนใต้ต้นไม้จะไม่ติดลำธารแต่จะร่มรื่นตลอดวัน จุดต่อไฟก็จะอยู่ตามต้นไม้เลยค่ะ ย้อนกลับไปตรงทางแยกทางเดิมแล้วไปดูทางขวากันบ้างค่ะ บริเวณรอบๆจี๊ปแคมป์จะจัดธีมแคมป์ทหาร โดยเราจะเห็นทั้งเต็นท์ทหาร รถจี๊ปและกองฟางอยู่ทั่วลาน ซึ่งเป็นความชอบและของสะสมของเจ้าของลานเลยค่ะ ใครมาที่นี่อย่าลืมจัดชุดมาถ่ายรูปให้เข้าธีมนะคะ เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอโซนบ้านพักค่ะ หน้าบ้านพักจะเป็นลานกางเต็นท์ยอดฮิตของที่นี่ เพราะเป็นลานสนามหญ้าริมน้ำ วิวดี และไฮไลท์อีกอย่างคือบริเวณนี้จะมีธารน้ำตกสวยๆให้เล่นด้วยค่ะ ชูชีพฟรี ห่วงยางฟรี แถมมีเรือให้พายฟรีด้วยค่ะ ใครเป็นสายตกปลาเขาให้ตกปลาฟรีด้วยนะคะ ยิ่งถ้าได้กางเต็นท์แถวนี้ เหมือนมีน้ำตกส่วนตัวอยู่หน้าเต็นท์เลยค่ะ เราไปดูโซนบ้านพักกันบ้างดีกว่า บ้านพักที่นี่จะมี2แบบ คือแบบบ้านแฝดและบ้านเดี่ยว สองหลังนี้คือบ้านแฝดค่ะ จริงๆก็คือบ้านเดียว2หลังเชื่อมกัน แต่ใช้ประตูหน้ารั้วเดียวกัน ราคา 5,000 บาท พักได้ 6 คนรวมอาหารเช้า เข้าไปดูข้างในกันหน่อยค่ะ ภายในจะมี2เตียง เป็นเตียงใหญ่และเตียงเล็ก ส่วนห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ ด้านหลังมีประตูเปิดไปทางหลังบ้าน มีระเบียงให้ชมวิว สามารถนำรถมาจอดหลังบ้านแล้วขนของขึ้นทางด้านหลังได้ใกล้ๆเลยค่ะ หลังอื่นๆก็จะเป็นแบบบ้านเดี่ยว ราคา 2,500 บาท พักได้ 4 คนรวมอาหารเช้า การตกแต่งภายในจะคล้ายๆกับบ้านแฝดที่พาไปดูเมื่อกี้เลย ต่างกันตรงที่บ้านเดี่ยวจะมี 3 เตียงค่ะ ห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกัน ซึ่งบ้านเดี่ยวจะมีอยู่2หลังค่ะ สุดเขตบ้านพักแล้วตรงไปตามทางจนสุด ก็จะเจอห้องน้ำจุดที่ 2 หรือห้องน้ำท้ายลาน ล้อมด้วยรั้วไผ่แยกชายหญิง โดยห้องน้ำหญิงจะมี 4 ห้อง เป็นห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น 1 ห้อง เป็นห้องรวม 1 ห้อง เป็นห้องส้วม 2 ห้อง ส่วนห้องน้ำชายจะมี 4 ห้องคล้ายห้องน้ำหญิงเลย โดยจะเป็นห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น 1 ห้อง เป็นห้องรวม 1 ห้อง เป็นห้องส้วม 2 ห้อง และก็มีโถปัสสาวะให้ 5 โถค่ะ ห้องน้ำตรงจุดนี้จะอยู่ห่างจากโซนลานกางเต็นท์ท้ายลานประมาณ 70 เมตรนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จี๊ปแคมป์แล้วนะคะ
ครับผม
เรามาถึงที่นี่ประมาณ 4 โมงเนาะอุณหภูมิณตอนนี้
ใช่
32 องศานะคะ
มีลมพัดมาตลอด
ลมพัดตลอด แล้วก็ลานที่นี่กว้างใหญ่มาก พื้นที่เขาประมาณ 37 ไร่ เขาเป็นลานเปิดใหม่เนี่ยเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ 4 เดือน
ครับ
ก็ยังทำอะไรไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้เสร็จเรียบร้อยดี
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยดีขึ้นแน่นอน
ก็จะ ใช่อนาคตก็จะปูหญ้า แล้วก็มีห้องน้ำเพิ่มขึ้นในบางจุด
ใช่ครับ
แล้วก็มีโซนที่เป็นเขาเรียกว่าเต็นท์หอยใช่ไหม
อืมเป็นเหมือนเป็นเต็นท์ให้เช่าอะครับ
เต็นท์เช่า แล้วก็เป็นคาเฟ่ปะ
มีคาเฟ่ที่
จะมีคาเฟ
คิดจะทำวางแผนในอนาคตนะครับ
่ ใช่ ก็จะมีอะไรอีกหลายอย่างที่เขากำลังค่อยๆทำขึ้นมาแต่วันนี้เราไม่ได้
ครับผม
กางเต็นท์นะคะ วันนี้เรานอนบ้านพัก
ใช่
เนาะ เพราะว่า ด้วยความที่
เราไม่ได้เอารถเข็นมา
เราไม่ได้เอารถเข็นมา แล้วที่ร้านเนี่ยเขาก็ยังไม่มีรถเข็นให้บริการ
ครับผม
ซึ่ง โซนที่
จุดที่เราจะลงไปกลางได้อะ
มันว่าที่จะต้องขนของไกลนิดนึง เพราะว่าตรงโซนที่มันใกล้เนี่ยเขากางหมดแล้วมันเหลือโซนตรงกลาง
ใช่
ก็เลยคิดว่า
ขนของหนักมาก
ขนของลำบากนิดนึงก็เลย
พักบ้านพักเลยดีกว่า
พักบ้านพักเลยดีกว่า ใช่ ก็สะดวกสบายด้วย
ลานที่นี่ค่อนข้างใหญ่ ห้องน้ำก็อาจจะไกลหน่อย แต่ถ้าเทียบกับวิวน้ำตกสวยๆ ลานหญ้านุ่มๆ ถือว่าคุ้มมากค่ะ สำหรับค่ากางเต็นท์คิด 200 บาทต่อคนต่อคืน เด็กอายุต่ำกว่า 7 ปีฟรี มีเต็นท์เช่าให้บริการหลังละ 200 บาทไม่รวมค่าต่อหัว มีจุดจอดแคมป์คาร์ ใครจะมาปิกนิกเล่นน้ำอย่างเดียวแต่ไม่ค้างคืน คิดค่าเข้าคนละ 50 บาท แต่สามารถใช้สิ่งอำนวยความสะดวกในร้านได้หมดเลยค่ะ มีเตาปิ้งย่างให้เช่า 50 บาทกับ 100 บาทพร้อมถ่าน มีกาวชีทให้เช่า 40 บาทต่อวัน มีเสื่อโฟมให้เช่า 40 บาทต่อวัน ลูกค้ากางเต็นท์เช็คอินหลัง 9 โมงครึ่งเช็คเอาท์ก่อนบ่ายโมง ลูกค้าบ้านพักเช็คอินบ่ายโมงครึ่งเช็คเอาท์ 11 โมงครึ่งค่ะ แอร์เคลื่อนที่ไม่เกิน 9,000 BTU คิด 150 บาท มีสัญญาณมือถือทุกเครือข่าย นำสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กเข้าได้ มีจุดต่อไฟฟรี แต่ห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์สูง งดส่งเสียงดังหลัง 4 ทุ่ม มีเซเว่นเดลิเวอรี่จะส่งบริการถึงที่เลย หมูกระทะชุดเล็ก 400 บาท ไม่มีร้านค้าร้านอาหารให้บริการ แต่สามารถโทรสั่งให้มาส่งได้ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะลงไปเล่นน้ำนะคะทุกคน ตอนนี้ 6 โมงแล้ว เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง คือน้ำเย็นสบายมาก
สุด
สวยมากอ่ะ ถ้ามองจากมุมเนี้ยไปอ่ะ มองจากมุมเนี้ยไปตรงข้างหน้าเต็นท์อ่ะยังสวยเลยทุกคน แล้วน้ำเย็นสบาย แต่ว่า เด็กก็อาจต้องใส่ชูชีพหรือว่าเล่นใส่ห่วงยางนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลึกนิดนึง
ๆใช่
เนี่ยเล่นได้สบายเลยอ่ะ หน้าร้อนอย่างนี้นะ มาเล่นน้ำนี่คือชิลๆเลยอ่ะ
ตอนนี้3 ทุ่มนะคะ อุณหภูมิข้างนอกประมาณ 28 องศานะคะ พระอาทิตย์แสงสวยนะ ตอนพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์จะตกฝั่งลำธารหน้าเต็นท์ก็ยังเยื้องไปหน่อย เป็นแสงสีส้มอะค่ะ เพราะฉะนั้นตอนเช้าเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นตรงหลังเต็นท์ก็น่าจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ฝั่งตรงข้ามลานเราค่ะ เขาจะเป็นรีสอร์ทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าวันไหนที่มีกลุ่มลูกค้า เยอะๆ หรือว่าเป็นกลุ่มใหญ่มา เขาอาจจะเสียงดังอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ control ยาก เพราะว่ามันเป็นคนละที่กันนะเนาะ เดี๋ยวตอนเช้าจะพาชมบรรยากาศตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน
ตอนนี้เที่ยงนะคะ อุณหภูมิ 34 องศานะ นี
องศาฟาเรน่ไฮต์
องศาเซลเซียสค่ะ อันนี้เรามายืนอยู่ตรงจุดกลางเต็นท์ริมน้ำที่เป็นลานสนามหญ้านะคะ
ครับผม
ก็วิวดีนะ จริงๆ ตรงนี้วิวดี
ใช
เป็น่วิวเห็นน้ำหมดเลย จุดที่มีต้นไม้เนี่ยก็จะร่ม ก็คือจุดเท่าที่แบร์เห็นนะตอนนี้คือตรงต้นลานกับตรง กลางลานจะร่ม ตรงเนี้ยข้างหลังแพนเนี้ยค่ะ จะร่ม
มันสลับกันมากกว่าเพราะว่าช่วงเช้าตรงนี้ก็ร่มแทน
ใช่ มันอยู่ที่ว่าแดดมันเปลี่ยนทิศอะเนาะ
ครับผม
แล้วก็
เหมือนใจคนเราที่เปลี่ยนสีเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่าลมอะพัดตลอดนะคะ อากาศก็
เย็นสบาย
เอาจริงก็ร้อนเหมือนกัน
ร้อนเพราะว่าอุณหภูมิ
ร้อนอ้าว เพราะด้วยความที่มันเป็นหน้าร้อนด้วย แต่เมื่อคืนบรรยากาศก็เงียบสงบนะคะ 4 ทุ่มเขาก็นอนกันแล้วใช่
อืม ฟังเสียงน้ำไหล
น้ำก็เย็นสบาย
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
แหวกว่ายไปมาอยู่ริมตลิ่ง
ยังไงก็ ฝากลานกางเต็นท์ใหม่ด้วยนะครับ Jeep Camp
ใช่ ก็ด้วยความที่มันเพิ่งเปิดใหม่อะเนาะ เขาก็ยังทำอะไรไม่เรียบร้อย ถ้ามีใครที่มากางเต็นท์แล้วเนี่ย แล้วมีอะไรที่รู้สึกว่าอยากให้เขาปรับปรุงอะไรก็คือไปบอกเขาได้นะคะ เขาก็รับฟังแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงตามแขกเนาะ
ใช่ครับ
มันคุยกันได้นะ เพราะว่าน้องเขาก็แบบยังใหม่อยู่อะไรเงี้ยก็มาแนะนำกันได้
อืม ใช่
เขาแบบยินดีเลย ใช่ค่ะ ยังไงก็
ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
กดสั่นกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย